สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel TP Coder นะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะจะเป็นการ introduction ของตัว playlist ใหม่ที่ผมจะทำนะครับ ตัว playlist นี้จะมีชื่อว่าโครงสร้างข้อมูลและ algorithms ด้วยภาษา Java นะครับ ก็ชื่อจริงๆก็คือเป็นชื่อภาษาไทยเนาะถ้าเกิดว่าชื่อเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็น Data Structures and Algorithms in Java ที่พอจำเป็นในการใช้สมัครงานนะครับ ก็คอนเซปต์ของตัว playlist เนี้ยที่ผมจะทำในต่อๆไปนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมจะอัดเท่าที่จำเป็นนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยภายในช่องนะครับผมมีวิดีโอที่ได้อธิบายหัวข้อใน part นั้นๆไปบ้างแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำออกมาตรงนี้เลยก็คือ จะเป็นการสร้าง playlist ขึ้นมา ถ้าวิดีโอไหนขาดผมจะใส่เข้าไป แต่ถ้าวิดีโอไหนมีอยู่แล้ว ผมจะไปดึงจากตัวเก่ามานะครับผมเข้ามาใน playlist นะครับผมแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาใน playlist นี้นะครับผมก็คือเราจะมาเพิ่มการ implementation ด้วยภาษา Java เข้าไปด้วยนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เป็นวิดีโอเก่าๆนะครับผมผมจะเอาไปใช้ในตัว LeetCode ภาษา JavaScript เนาะแต่ว่าอ่ะโอเค เรามาพูดถึงภาษา Java ก็แปลว่าผมอาจจะต้องทำพวกอ่าจะว่ายังไงดี resource ทำพวก code implementation เนี่ยให้กับทุกคนได้ดูนะครับผมเริ่มรวมถึงการอธิบายคอนเซปต์ต่างๆด้วยนะครับอ่ะคราวนี้นะครับผมว่าทำไมถึงต้องเป็นภาษา Java ทั้งที่มีภาษาอื่นเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เอาเกริ่นก่อนว่าทำไมผมต้องสอนนะครับเอ่อไม่เชิงสอนเป็นเรื่อง knowledge sharing แล้วกันนะครับผมทำไมผมถึงทำมันขึ้นมานะครับผมเพราะว่าตัวรายวิชาโครงสร้างข้อมูลและ algorithms นะครับผมจะเป็นรายวิชาที่เรียกว่าเป็นเอ่อ core main อะไรสักอย่างนะครับผมที่เป็นคอนเซปต์หลักของทุก Tech Career ที่เกี่ยวข้องกับการเขียนโปรแกรม หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของสายอื่นๆที่ยังเกี่ยวข้องกับในระดับของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็คือเป็น fundamental knowledge นะครับผมและก็เมื่อเราเรียนรู้คอนเซปต์ไปบ้างแล้วนะครับผมเราก็จะเริ่มเข้าใจว่าพวก libraries ต่างๆนะครับผมแล้วก็ตัวเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมายังไงได้บ้างนะครับผมเราก็จะเข้าใจคอนเซปต์ของมันแล้วก็จะพอเข้าใจวิธีการใช้งานของมันนะครับผมเราอาจจะไม่ได้รู้วิธีการใช้งานของมันแบบครบถ้วน แต่เราจะเข้าใจคอนเซปต์ของมันนะครับผมก็มันเป็น fundamental knowledge อะเนาะ คราวนี้ อันต่อไปทำไมผมถึงต้องเป็น Java นะครับผมก็ต้องบอกว่าภาษา Java นะครับผมก็ยัง still in demand นะครับผมในตัว market ของ software engineer นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในประเทศ หรือว่าในต่างประเทศนะครับผมก็ด้วยความที่ว่า playlist นี้เนี่ยน่าจะเสร็จในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมแต่ว่าก็จะทำให้เร็วที่สุดนะเนาะก็คิดว่าจะทำให้เสร็จภายในต้นปีหน้านะครับ ต้นปีหน้าก็คือ สองพันยี่สิบห้า นะ แล้วคราวนี้เนี่ยก็ในภาษา Java นะครับผมใช้ใน Enterprise Backend นะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Backend นะครับ Backend เนี่ยก็จะต้องมันเป็นเป็น part ที่เป็นของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมมีการเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะให้ตัว logic เนี่ยสามารถที่จะ return ออกไปให้กับตัว client ได้นะครับ ซึ่งใน part เนี้ก็จะเรียกกันว่า business logic เนาะแล้วด้วยความที่ว่า business logic เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น back end ที่เป็นแอปขนาดเล็กก็โอเคยังใช้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น enterprise backend เนี่ยมันก็จะเริ่มซับซ้อนแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเรียนพวก fundamental knowledge ที่เป็น data structures and algorithms ไปเนี่ย มันจะทำให้เรามีวิธีคิดที่พอที่จะขัดเกลาตัว business logic ของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมปฏิเสธไม่ได้นะครับผมว่า Python เป็นภาษาที่ดีมากกว่า Java ในการทำ coding interview นะครับ แต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วเมื่อคุณไปสัมภาษณ์ คุณไม่ได้ใช้ Python หรือว่าคุณไม่ได้ใช้ภาษา JavaScript แล้วเขาให้คุณ test ภาษา Java เนี่ย คุณจะทำยังไงนะครับผม เพราะฉะนั้น playlist นี้นะครับผมเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะเราจะโฟกัสไปที่ Java เป็นหลักนะ ก็โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว Introduction ตลอดทั้งซีรีส์จะพยายาม keep วิดีโอให้สั้นที่สุด จะพยายามให้สั้นที่สุดนะ แต่ถ้าเป็นวิดีโอไหนที่มันยาว ผมก็จะคิดคิดว่าผมหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วกันถ้ามันยาวเนาะ ก็นะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิดีโอเกริ่นนำนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเข้าสู่ซีรีส์ Data Structure and Algorithms in Java กันเลยนะครับ